สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ยังเหมือนเดิมนะคะยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยยังไม่ได้ออกไปป่า ออกไปป่าไกลๆเด้ออยู่แค่ในสวนบ้านเด้อค่ะเด้อ เนี่ย หากินแค่เลาะบ้านกับพ่อไม่ต้องออกไปไกลนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานนะคะอุ้ยเมื่อเจอมันนี่อีพ่ออีแม่เอ้ยบ่น่าเชื่อมันจะขึ้นกับบ้านเฮาเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ มันเป็นไปได้ไหนเนี่ย มันเป็นไปได้แบบไหนคะเนี่ย เห็ดเหลืองก็มีนะคะนี่ไงคะเห็ดเหลืองนะคะ พรุ่งนี้กินได้เบิดแล้วคะนี่กินได้หมดเลยมีเห็ดตะตีหรือว่าเห็ดผึ่งเนาะค่ะเนาะนี่นี่ เห็ดเหลืองเนี่ยแซ่บมากนะคะ อ่าวิตามินเต็มหาหาคะแนนได้เลยนะคะ เบิ่งนะคะ ไหนเนาะเมื่อกี้เห็นดูอีกดอกนึงอันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะอันนี้กินแล้วตายนะคะกินแล้วตายดอกแดงๆเด้อ เบิ่งค่ะเบิ่งนี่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  มันอุปุอิปิอยู่ในบ้านเนี่ยนี่อิปุอิปิอิปิอิปุนี่ค่ะเด้อ เนี่ยขนาดไม่ได้ไปไกลๆนะคะเนี่ยขนาดเฉพาะบ้านเจ้าของนะคะนี่ค่ะเนี่ยอันนี้หวานนะคะเพราะมันขึ้นรีบตัดเงาเลยนะคะ เนี่ยแหละหวานบ่มีหนอนนะคะ เดี๋ยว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 ไปทาให้ไหมแล้วค่ะเนอะอุ้ย เลิศมาก มันก็หลายอยู่เด้อเห็ดบ่มันลามันว่าหลาย เนี่ยค่ะ เบิ่งมัน เบิ่งตัดเงามันด้วยเนี่ย โอ้ยแต่มันมันใหญ่ลึกที่ลำ โอ้พุ่นน่ะมันดีดังตึงกว่านึงช่วงตัดมันน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเงามันเนี่ยเนี่ย เงามันแทบจะบ่อยากพุ่นน่ะ เนี่ย เฮ็ดความสะอาดไปพร้อม นี่เห็นบ่ เงาอ้วนตุปุติปิ พูดเป็นตาสะอ่อน จริงๆแล้วบ่เคยบ่เคยกินเห็ดนะบอกตรงบ่เคยกินเห็ดแต่ว่าเห็นแล้วมันก็อดบ่ได้อดเก็บบ่ได้ค่ะพุ่นน่ะ อดเก็บบ่ได้แต่ก็กินอยู่หัดกินนะคะ แต่ก็อยู่บ้านเมืองไทยก็บ่เคยกินเห็ดปานใดกินแต่เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางก็ต้มยำมากินอยู่อันนี้ก็เห็ดได้ได้อค่ะเด้อ นี่ก็มาผัดน้ำมันหอยเนี่ย รอแล้วแซ่บหัวจุกขาดเลยเนี่ยเบิ้งเบิ้งมันขึ้นขึ้นแบบเนี่ยก็ร่างแซ่บ นั่นแหละ เนี่ยค่ะ นี่ได้แค่นี้อยู่นี่ขนาดแค่อยู่บ้านนะคะ อุ้ยหลายหลายหลาย เนี่ย เฮาตัดออกมันมาเนี่ยตัดนี่ขาวจั่วเลย เป็นตะแสบตัวเนี่ยโอ้ยขาวจั่วบ่มีหนอนเลยตัดอีพ่ออีแม่ไว้เบิ่งดอกนี่ เนี่ยเอามีดเสียบไปละเอามีดตัดแล้วด้วยเนี่ย เบิ่งมันเป็นจังไดนี่ ป๊าดเบิ่งเงามัน ป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ ยคือดอกไงแท้ ดอกไงว่ามีหนอนวะนี่ โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ยงามหลายงามหลายงามหลายแท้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 